อุ้ยอารยชนอยู่ข้างล่างข้างบนเลยนะเรียกได้ว่าต้องเคลียร์ก่อนนักรบต้องมาอันนี้เดี๋ยวตีกันเลยฝั่งนี้อันนี้ข้ามรอบไปก่อนตัวนี้เหรอจริงๆก็ไปอยู่ได้หลายที่นะแต่ว่าเฮ้ยชิบหายละแต่ถ้ามันเอาก็คือมันต้องโดนเราเหมือนกันนะมุมนี้ก็เลี่ยงไม่ได้นะเราไปถึงธนาคารตรงนี้พอโอเค อุ้ยโดนจับจริงด้วยได้ดิอย่างนี้โอ้โหแม่เป็นแผนการเป็นงานเป็นการจัดแคมป์ทำให้มีอาหารเพิ่มขึ้นนะถือว่าดีโอเค ผู้ตั้งถิ่นฐานมาเลยตีไปเลยครับตรงนี้ไปเคลียร์ผู้ตั้งถิ่นฐานข้างล่างโอเคตรงนั้นน่าจะตายนะผมมองว่าอาจจะไม่รอดนะเดี๋ยวไปสร้างข้างบนตรงนี้แล้วก็ตัวนี้เพิ่มขั้นไปเลยตายไหมตรงนู้นลองดูก่อนโอเคไอ้ตรงนี้เจอตีดิรออะไรอ่ะตายไม่เป็นไรครับตัวนี้พักก่อนไอ้เจ้าตัวนี้ก็เดี๋ยวลงไปช่วยกันตีอันนี้หน่อยแล้วกันนะเฮ้ยไม่ต้องลงแล้วถ้างั้นอ่ะมันจะตายแล้วทุกคนให้เฝ้าระวังที่บ้านไว้อันนี้ก็ตีเลยป้าบเรียบร้อย32 บาทเป็นของเราหวานเจี๊ยบโอเคเดินต่อไปเอาเจอเดี๋ยวตัวนี้พักก่อนนะเดี๋ยวถ้าฝั่งตรงข้ามมันยังไงก็ลองตีดูนะอันนี้อยู่ใกล้ลำธารนะผมก็